สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนครับ ตื่นเช้าดีเวกหลายตื่นสายดีเวกหน่อยครับมื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วครับกับบ่หาบ่ได้กิน Channel ครับพาพี่น้องมายามไส้กุ้งยามมื้อเช้า ครับอยู่อั่นห้องน้องขาว มากับน้องนิวคือเก่าครับมาใส่ไว้แต่มื้อวานนี่แหละแต่ว่าตอนใส่เนี่ยบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง บัดยามสิสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักสิหมานบ่หมานครับพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันครับ โอ้ตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องกำลังพ่น ปลายไม้งามๆแล้วก็น้องนิวอีกแล้วครับวันนี้ น้องนิวมาหาบ่ได้กินใช่แน่
สวัสดีจ้าน้องนิวบ่หาบ่ได้กิน Channel ค่ะ
เออ อ่ะ มาใส่ หม่องเก่าอีกแล้วพี่น้องวันนี้ น้อง เขื่อน มันเขื่อนเป็นฝาย ฝายทดน้ำขนาดเล็ก บ้านบ้านเอิ้นว่าห้องน้องขาวพุ่นว่ะ อยู่ข้างทางครับนี่ติดถนนเส้นไป อันวัดปากแซง ไกลเป็นห้องครับเป็นห้อง เออเป็นห้องไหลลงห้วยบางโกยคือเก่า
ขาว
ครับ ห้องน้องขาวพุ่นน่ะ ไก่บ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย พอมีครับมาจ้ะ เออ หลังละ สี่ห้าตัวพอได้เทอยู่พี่น้องไป ไปอีกเข้า มื้อนี้มันบ่หนาวคือคือสิไคแน่เยอะมื้อนี้ มื้อใดหนาวๆแล้วกุ้งกุ้งบ่บ่อันบ่ไต่ มื้อนี้คือสิไคแน่อยู่พี่น้อง ตกแตกตกแตกอยู่ นะ นี่นะ เออ พอได้เทพอได้เทพี่น้องพอได้เท เออ เทอยู่ปะปะ ให้น้องนิวพยายามพี่น้องมานี่ เอาลองเบิ่ง ให้ลูกสาวพยายามเบิ่งให้เถอะมันหมาน หาลงไปบัวบัวไปโหลดใส่อีเฒ่าบูดอยู่เจ้าพยานมันนั่นเออ สิอันนี้ของน้ำจุ่มจุ่มยกขึ้นแง่ง เออ ติดลมครับน้องนิวติดลมบัดนี้คนติดลมพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อบัดเด้อ เบิ่งคนติดลม คนติดลมทิ้งแห้งขึ้น คนติดลมครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยบาดนี้ คนติดลมเฮ็ดจังได๋สิขึ้นได้เอา ขึ้น <laughs> เฮ็ดจังได๋ให้ลงแล้วบัดนี้เอาขึ้นได้บ่เอาเอาใส่ความสามารถเบิ่งเอา คนติดลมบัดนี้เอา พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเคยเคยเคยเห็นคนติดลมบ่ เห็นแต่รถติดลมบัดนี้คนติดลมพุ่นน่ะเอา ตายแล้วน้องนิวเอาเห็นเบิ่งเอา คนติดลมพี่น้องเอ้ย เบิ่งโอ้ยต้องใส่แมคโครวินขึ้นอีดีตัวนี้ นี่เอา อุ้ยคนติดลมอ่ะ จะเฮ็ดคอยแล้วเฮ็ดยางบัวบัวบัวไปโลดคันเฮ็ดคอยมันจมลงเรื่อย อ่าเด็กฝึกหัดเด็กฝึกงาน เออ ไปอีกหลังที่สองยางบัวบัวไปโลดไม่ใช่ยางคอย มันมีอันบูดอยู่มันบ่เป็นหยังดอก เออ ยางคอยมันจมเนี่ยมันคอยหย่มย่งหย่มลงเลยเออ เออ อ่าคือบ่ โอ้ยลมพี่น้องเอ้ย ความหมดแล้วล่ะ ไปเอาล้างกันอีก
โอ้ย
เออ ทุลักทุเลเด้ ย่างลงไปบ้างคนนี้ย่างลงไป ก็ว่างไว้แล้วก็ย่างลงไปเออ ไปลงไปเร็ว ไป <laughs> เอาลงไป
โอ้ย
ลงไปตีล่ะ
โอ้ยอยากมันติดลม
บ่ติดดอกพี่น้องมาถ่ายเบิ่งนี่ไปเร็วๆเอา เพิ่นเชียร์อยู่เป็นกำลังใจให้น้องนิวอยู่นี่ ย่างไปบุ๊บบุ๊บบุ๊บไปโลด ย่างยางคอยย่างบุ๊บบุ๊บไปโลดย่างหยอกเลยไหมล่ะ นั่นให้บอกขันคอยมันติดลมอยู่ โอ้ยบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย นี่เวลายางบูดน่ะยางบ่ธรรมดานี่ ยางแล้วก็เอาขึ้นมานี่ นี่ เออ โอ้ย พี่น้องมาเบิ่งน้องนิวยามบัดนี้ ให้นิวเป็นคนไปยามยามลงไปเร็ว เออ นี่ขึ้นมาเลย โอ้ฝ่าวก็ฝ่าวแห้งเว้ย อย่าติดลมอีกวะ <laughs> อ่ะไปถือไป อย่าติดลมอีกอ่ะนายพานหน่อยมื้อนี้ นายพานนิว อ่ะ ก็บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง เพิ่นมาใส่หม้องอีกคือเก่าพุ่น ใส่หม้องก็มี วางไว้ทั้งสองอัน เออต้องไปเอา ตื่นแถวนี้เป็นตามีบ่ ย่างไปเลยเออ ลากขึ้นมาเลยได้บ่มีบ่ โอ้ยหักซะเนาะโอ้ย หักมาตุ่มบาดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นดีๆเนี่ยกุ้งออกมาแล้วนั่น
โอ้ย
หักมาละตุ่มแปรแลบแซบพี่น้องเอ้ย โอ้ยตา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 ย แพ้แล้วแซ่บ โอ้
ไอ้บอกอ่ะ
แพ้แล้วแซ่บกุ้งแพ้แล้วตุ้มแพ้แล้วแซ่บ เอาเอา เออ เบิ่งสภาพ คนล่มครับใช่ละหันมาเบิ่งด้วย หันมาเบิ่งดีๆ พูดนะโอ้ เละ เท่เป็นการเท่ การเท่พี่น้องเอ้ย พอได้บ่พอหยองแยงหยองแยงบ่พอได้เล่มพอได้เล่มเพิ่นนะ นะ จังจังสรุปผลพี่น้องเอ้ย จังสรุปผลฮะ เดี๋ยวเท่ก่อน เท่ก่อนเท่ก่อน อันนี้มันคนแก่ แต่ด่านน้องนิวเข้ากล้องนั่นสิล่ะ นี่มันคนแก่ นี่มันคนแก่ให้
จากที่ติดลมมาหัน
เออ จากติดลมเมาหันมาแกะ นะ นี่มันคนแก่ให้ โอ้ย จ้องแหนงจ้องแหนงอยู่ที่เก่าแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยัง ใช่อยู่ดอก มื้อนี้ มื้อนี้ใส่อาหารสูตรใหม่เด้อมื้อนี้ เพราะอาหารสูตรใหม่ สูตร สูตรจี้ สูตรจี้เป็นอะไรสูตรจี้สูตรขั่ว สูตรขั่วสูตรจี้ เออ แกะมาอย่างนี้ อันนี้เกะซอยครับโอ้ยังบ่ทัน ผ่านไปแล้วเกือบสิบหลังนะบ่ทันได้พ่อถ้วยอยู่ บ่ทันได้พ่อถ้วยอยู่นี่หลังหลังนี่หลังนี่พี่น้องหลังนี่หมานกว่าหมู่นี่โอ้ นี่ อ่า หลังนี้หมานกว่าหมู่คันได้ซ้ำหลังนี้นี่โอ้ได้การแล้ว คันได้ซ้ำหลังนี้ก็นะโอเคแล้ว
มีแต่น้ำหลายกว่า
เออ ได้ซ้ำหลังนี้ก็ได้การแล้ว เออของขา ใส่สูตร สูตรพี่น้องสรุปผลบัดนี้ยังบ่ยังบ่ทันหมดเด้นี่ ได้บ่ พ่อพ่อได้ปน เหลืออีกอยู่ หกหลัง ยังอยู่หกหลังพี่น้องเอ้าได้ซ้ำนี่ พอได้ปนพอพอพอได้เฮ็ดทูบเฮ็ด เฮ็ดกินให้พี่น้องเบิ่ง อ่าครับน้องนิวอ่ะ เก็บอีกเฮา
รู้แหละ จะได้ใส่ซองอ่ะ
ตัวใด ติใส่เหยื่อหั่นบ่ อ๋อ เอา เอาแตกเต็มเลย ตัวนี้มีแต่ปลามัดหน่อยเนาะ ฮะ อาหารสรุป แต่ซ้ำนี่นะพี่น้อง เอ้ยนี่มึงนี่เลยมึงนี่เลย แต่ซ้ำนี่ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง นะ คลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ บ่หาบ่ได้กิน Channal ครับ เอาไว้ อย่าลืมกดติดตามนะครับเด้อเป็นกำลังใจ ให้น้องนิว มื่นลมด้วยนะครับเด้อ